สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะช่วงเย็นมื้อนี้พี่น้องโอ้ยนะครับเป็นพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชอยู่จังหวัดนครพนมของบอสบอยซอแอนแล้วก็พร้อมครอบครัวนะครับก็เลยสิพามาอัปเดตมาชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับของงานคนพี่น้องเอ้ยคนมาถ่าเบิงแฟนคลับมาถ่ารอให้กำลังใจแล้วก็ทั้งร่วมพิธีแล้วก็ที่สำคัญคนใหญ่คนโตนะครับของจังหวัดนครพนมกามาร่วมในพิธีนี้นำนะครับ
นครพนมครับลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะแลนด์มาร์คที่หลายๆคนมานครพนมจะต้องนึกถึงสถานที่แห่งนี้นะครับวันนี้เรามาทำบุญครับมาบวงสรวงครับบวงสรวงเพื่อขอความสิริมงคลขอความเป็นสิริมงคลนะครับบ่แม่นมาแก้บนนะฮะซึ่งก็แอนอรดีก็หลายครั้งที่มีโอกาสมาแต่ว่าครั้งนี้ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับที่มาบวงสรวงปกติก็จะมาแบบไหว้หรือมาสักการะธรรมดานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมก็มาร่วมเยอะเลยนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ลงรถครับผมเพราะว่ารอในส่วนของพิธีเพิ่นอยู่ครับ
มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องอ่าเราตั้งใจที่จะมาทำบุญนะคะก็
ครับ
ก็ทำบุญเผื่อทุกๆท่านเลยที่ที่ได้รับชมแล้วก็เมื่อวานเนาะ
ครับ
เริ่มเดินสายทำบุญทำบุญทำบุญมาตลอดนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้เรามีสติมีสมาธิในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันสิ่งที่เราสร้างได้ในทุกๆวันก็คือบุญกุศลนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกันว่าสิในอนาคตเนี่ยมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญร่วมกันนี่คือดีที่สุดแล้วพี่น้องนครพนมแล้วก็ใกล้เคียงกับมาร่วมงานนำค่ะมื้อนี้มามามาร่วมนำ
ครับ รถน้องเพชรน้องพลอยอยู่ทั้งหน้านะฮะโดนลุ่มแล้วเอาลูกมานำนะครับ
ตอนนี้ก็รอรอเวลาแล้วก็รอทางด้านท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้เพราะเพราะว่าเราเองก็มาในมามาในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครพนมพี่บอยก็เลยถือโอกาสเรียนเชิญทางด้านท่านผู้ใหญ่
ท่านนายกครับ
ใช่ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
แมนค่ะ เพราะว่ามามามาในเขตเพิ่นเนาะ
ครับครับผม
ก็ได้โอกาส บอกกล่าวใช่รายงานตัวบอกกล่าวเพิ่นจักหน่อยว่า
ก็รายงานตัว <laughs> พอดีท่านก็เลยว่าโอ้พี่อยากไปร่วมน้ำได้บ่ว่าสั่นนะครับก็ นี่เลยนะฮะจริงๆตอนแรกๆเลยนะว่าสิมา เป็นการส่วนตัวคือคือแอนแพนไว้ตั้งแต่ เป็นเดือนแล้วเนาะที่ที่เราจะพอดีมีวันหยุดแล้วอยากมาทำบุญ
ประมาณ สองเดือนได้แล้วค่ะ
เอ้ยเนาะ ฟังกันครั้งแรกเลยนะคะ
ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอมคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนักนั่งโพสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด
เขาบ่เต้นนำก็เลยเครียดให้เขา เอา
คนไข้สัญญาใจไว้กับอาย กับอายสางพะไลเจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเจออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นกี่เงี้ยพอเต็มแรงไอพายางเบิ่งแสดงเป็นดอกบัวในผู้น้องที่สุดนอ มองแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบางอายสีแดงเข้มดังน้ำจริง เจ้ามาทิ้งมาลื มได้ง่ายเป็นตาหนายคักแท้น้อคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบเป็นตายคนตัวน้องเออ นั่งแม่นั่งมองจักสิห้องใส่ผ้า สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสุขา ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน
ปรบมือ
และนี่คือการถวายเสียงของบอสบอยซอแอนนะครับ ในพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชนะครับพญาศรีสัตตนาคราชอยู่จังหวัดนครพนมเป็นสิริมงคลสาธุสาธุหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ